ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้
แล่นผ่า
ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเนาะแอ้แงะเนาะค่ะเนาะเกษตรทั่วทีปทั่วแดน
จักรยานสามล้อ มอไซค์ สวนยายสินไม่ไกลไม่ไกล
มื้อนี้ได้อยู่บ้านมื้อนี้ดำนาแล้วๆ
ถ้านั่งรถไฟก็ต้องต่อ
ก็
เลยเอาผ้ามา
รถยนต์
เลยมา
เบิ่ง
คุณครูเรา
ตื่นเช้าหุงหา
สะสมของเก่า ผู้เฒ่าโบราณ แต่พ่อแต่แม่
ออกทำงาน
ปู่ย่าตายายเราพุ่นล่ะ
ตามท้องไรนา
ตายไปหิจากเบิดแล้วล่ะ
จับจอ บ
เลยเหลือสมบัติไว้ท่าหลานชายีเพิ่น
จับเส ยม ขุดปู หาปล
อย่างละผืนสอง
อันนี้
า
ผืน
ปลูกผัก
ก็เลยเอามาให้ป้าเบิ่งว่ามัน
ถอน หญ้า
ถาม ยายสินว่ามันเพิ่มเท่าไรล่ะป้าต้องจังซี่เพิ่นนะเพิ่นก็ถามมาถามป้า
สืบทอด ทำสวนทำนา ทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
ผ้าผืนนี้นะครับก็สิเป็นผ้า ที่ ยายกงเฮ็ดไว้
ทำการเกษตร
ตั้งแต่สมัยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เป็นคุณยายของ
นา
ของครูดิว
คุณแอดเสรีคุณยายของแอ๊ตเสรีคุณยายของครูดิวนำนะครับเป็นยายผู้เดียวกันเพิ่นเฮ็ดไว้สมัยเพิ่นที่ยังมีชีวิตอยู่ก็สิอายุหลายแล้วล่ะ
แอดเส รี ผู้สืบทอดเจตนา
จ้ะ
ฝีมือการทอก็สิบ่สม่ำเสมอปานใด
ช่วยแม่
บ่
ด้วยความ
ทำนา
อาวุโสแหน่ตาบ่เห็นหุ่ง
ถ้าว่าเห็นหงอยากเฮ็ด
รักษา
อยากเฮ็ด
แผ่นดิน
อยู่
แต่ว่าร่างกายบ่เอื้ออำนวยแล้วผู้เฒ่าเฮ็ดไว้
แต่ว่า
แอด
ก็สิบ่ได้มี
อยาก
เสรี
สีสันมากมายนะครับอันนี้ก็สิเป็นผ้าโบราณ
เป็นคนภูมิลำเนา
สิมัดเอาแต่สีขาวแล้วก็ลงพื้นไปเลยนี่คือสไตล์ของผู้เฒ่าที่บ่ได้มี
อีสานบ้าน
ลวดลายอิหยังหลาย
พัฒนาการลวดลายสีสันอิหยังหลายคือคนสมัยใหม่นะครับ
ดินแดนดินดอน
ขอแต่ว่าได้หลายก็พอ
อันนี้ก็คือ
ขอนแก่น
ติ
เป็นลวดเป็นลายส่ำนี้ก็สิสวยแล้วมัดเอาสีขาวแล้วก็ย้อมสีพื้นไปเลยนะครับอันนี้ก็คือ
ครอบครัวเล็กๆทำ
เออ
สไตล์การทอของผู้เฒ่าอันนี้ผืนแรกครับที่คุณยายเฮ็ดไว้เป็นฝีมือของคุณยายแท้ๆ
การเกษตรทำนา สืบทอดเจต
แท้
ฝีมือของคุณยาย
นา
แล้วก็อันนี้
แบ่งปันรักษาพื้นดินบ้านเฮา
มีอีกผืนหนึ่งครับผืนนี้ก็ผืนที่สองที่คุณยายเฮ็ดไว้ อันนี้ก็เป็นฝีมือของยายกง
สืบทอดเจต
ยายกงเฮ็ดไว้ฝีมือแท้ๆเลย
นา ทำไร่ทำนา
ยายแอดเสรียายคุณครูดิว
ลายก็สิบ่ยากครับก็สิมีรูปทรงเลขาคณิตนี่แหละเป็นสี่เหลี่ยมแหน่มาต่อกันสลับตากันไป
บนพื้นแผ่นดินบ้านเกิ ด
เป็นแถวเป็นแนวง่ายๆมัดเอาสีขาวครับ
ง่ายๆ
มัดเอาสีขาวแล้วก็ลงสีพื้นแล้วก็เอาไปทอเลยครับ ก็สิเป็นประมาณนี้ บัดนี้เฮาย่างอ้อมมาเบิ่งผืนนี้ ผืนนี้ก็เป็นผ้าที่ คุณยายใส่แต่ว่าลูกสาวเป็นคนทอให้ นะครับ
คุณยายศิลป์
ยายศิลเป็นคนมัดผ้าผืนนี้แล้วก็เป็นคนทอผ้าผืนนี้ให้ยายกงแต่ว่าผ้าผืนนี้ยายกงเป็นคนใส่นะครับ
ยายกงมักหลาย
อันนี้พ่อเป็นคนยุคลูกนี่ก็สิมีลวดมีลายที่สลับซับซ้อนมากขึ้นมีการใส่สีผสมสีหลายๆสีจากเมื่อกี้มีสีขาวอย่างเดียวก็ มาผืนนี้สิมีขาวมีเหลืองเขียวแดงดำสลับเป็นลวดเป็นลายที่มีความซับซ้อนหลายขึ้นกว่าเก่า เป็นพัฒนาการของคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นมรดกตกทอดยังอยู่ของคุณยายสามผืน ครับ บัดนี้สิมาพามาเบิงสมบัติส่วนโตของครูดิวนะครับที่ได้สะสมไว้ สิสะสมแต่ของเก่านะครับของโบราณอย่างเช่นผ้าผืนนี้นะครับก็สิเป็นผ้า เขาเอิ้นว่าสินเข็นหรือสินควบครับ
ควบ
เป็นผ้าเก่าโบราณที่ตั้งแต่สมัยแรกๆบ่ทันมีลวดลายอิหยัง ทักษะการเฮ็ดนี่ก็คือ
ผู้เฒ่า
ใช้ไหมสองเส้น
จ้ะ
มาปั่นๆใส่กันนี่เขาเอิ้นว่ามับไหม
จ้ะเข็นร่วมเข้ากัน
นะครับ หรือภาษากลางเรียกว่าเส้นหางกระรอกเนี่ยครับเพิ่นสิเฮ็ดใส่กันให้มันเป็นลวดลายแล้วก็มาทอสลับสีกันกับสีพื้นครับก็สิได้เป็นลวดลายแบบนี้อันนี้ก็ถือว่าสวยสุดแล้วครับในสมัยก่อน
สวยสุดสมัยก่อน
แล้วก็มาต่อตีนแบบนี้ครับ นี่ครับก็สิมีพื้นสีเขียวก็มีนะครับทักษะเดียวกัน เอาไม้สองเส้น มาปั่นใส่กันเอิ้นว่าหางกระรอกหรือเส้นมับไหมนี่ครับ
บ้านเฮาก็สิเอิ้นมับไม้นะผู้เฒ่า
แม่นครับบ้านเฮาสิเอิ้นมับไหม
แต่ตอนยายโกงก็สิมับไม้ยายโกงยายโกงมี
นี่ แบบนี้ครับก็สิเป็นเอิ้นว่ามับไหมเป็นการเอาไม้สองเส้นมาพันใส่กันครับ นี่อันนี้ก็แม่นนี่ครับ แต่อันนี้สิต่อตีนไปทางโซนอีสานใต้ครับผ้าประเภทนี้สิพบเห็นอยู่จังหวัดศรีสะเกษซะส่วนมากครับ
อืม
ตีนแบบนี้ครับ แล้วก็ นี่จั่งซี้ก็สิ เป็นผ้ามับไหมคือกันครับแต่อันนี้ก็สิถูกน้ำแล้วก็สีก็สิตกแหน่ครับ
คุณครูดิวเราเป็นผู้สะสม
เป็นสะสมไว้ครับผ้าผืนนี้ก็มับไหมคือกันครับแล้วก็ต่อตีน
เป็นผู้สะสม
อันนี้เอิ้นว่าตีนตำแหนะครับอันนี้เอิ้นว่าตีนตำแหนะสีทอง อันนี้ก็เป็นเกิดจากการเอาเส้น ไหมสองเส้นมาทอใส่กันนี่ครับเอาสีเหลืองกับสีน้ำเงิน มาหมุนใส่กันให้มันเป็นเกลียวแบบนี้ครับแล้วก็ทอสลับกับสีแดง สิเกิดลวดลาย
กลายเป็น
แม่นครับ
ศิลป์มับไม้หรือศิลป์ควบเนาะบ้านเฮาแต่เก่าเนาะ
แม่นครับนี่ อันนี้ก็สิเป็น สิน สีเขียวครับสีควบต่อตีนเรียบร้อยครับอันนี้ต่อหัวพร้อมพื้นนี้
มีหัวพอ
มีหัวสีแดงอันนี้ตีนอันนี้หัวครับ
มีสวยเขียว
ครับอันนี้เขียวสวยเลยอันนี้ตีนซินครับมาทางพี่เอิ้นหัวซินนี่สีแดงๆนี่ครับ
นั่น
นี่อันนี้เอิ้นหัวซินอันนี้เอิ้นตีนซิน แล้วก็พื้นนี้ก็เป็นผ้าประเภทเดียวกัน ครับอันนี้คือประเภทของผ้ามับไหม อันนี้ก็แม่นครับอันนี้ก็แม่น อันนี้ก็เป็นหางกระรอกหลายสีครับอันนี้มี เหลืองน้ำเงินเหลืองแดงขาวแดงนี่ครับเอามาทอสลับโดยระยะทอกันทอกันที่เกิดลวดลายของคนสมัยก่อนนะครับที่เพิ่นเฮ็ดไว้
อนุรักษ์ของเก่า
แต่พื้นนี้ก็สิมีความพิเศษก็คือตีนครับตีนสวยมากนะครับตีนทอด้วย
ตีนสวยมากเลยตีนเพิ่น
ตีนขิด ลายเชิงกรวยครับทอด้วยไหมเส้นนาคครับเส้นนาคก็คือ เป็นเส้นโลหะสีนาคข้างในสิมีไหมอยู่เส้นหนึ่งข้างในแล้วก็เอาเป็นเส้นโลหะเคลือบไว้ จะพบเห็นอยู่ทางอุบลครับ อันนี้ก็สิพบเห็นอยู่ทางอุบลซะส่วนมากนะครับตีนแบบนี้ครับ
ค่ะ งามนี่เนาะ เรามัก
อุบลราชธานีนะครับ
อนุรักษ์เรามักสรรหา
อีกผ้าพื้นหนึ่งนะครับอันนี้
พื้นนี้ก็งาม
สีม่วงเข็นม่วงครับอันนี้สินเข็นสีม่วงต่อด้วยตีนตำแหน่ครับอันนี้เรียกว่าตีนตำแหน่อันนี้ก็ส่วนมากก็สิเห็นอยู่ทางสกลนครนะครับประเภทนี้ อันนี้ก็ คือกันครับอันนี้ศรีสะเกษ ผืนก่อนหน้านี้ก็ไปแล้วผืนหนึ่ง
งาม งามนี่เนาะ
ครับ แล้วหลังๆมาก็สิเริ่มมีการเปลี่ยนทักษะ เฮ็ดทั้งเครือบัดนี้ครับจากเครือพื้นเป็นเครือหลายสี
คือกล้วย
เครือกวยครับบ้านเฮาเอิ้นเครือกวยเป็นการสลับเส้นยืนเส้นยืนหรือเส้นเครือมีเนี่ยครับ
บ้านเพิ่นเอิ้น
เส้นเครือ สลับสีสลับสีแล้วก็ทอก็สิได้ แบบนี้อันนี้เอิ้นว่าสินกล้วยครับ
ผู้เฒ่า
สินกล้วยก็มีหลายผืนนะครับ
มุ่น มุ่นมุ่น
มี น้ำเงินแดงดำแดง
มุ่นมุ่นแม่ใหญ่แม่ยายแม่ใหญ่
ครับ อันนี้ก็มีดำแดงอีกนี่ผืนหนึ่งครับอันนี้ก็ดำแดงคือกันครับแต่ผืนนี้ต่อหัวน้ำนี่หัวจกดาวเขาเอิ้นนี่ครับเป็นหัวจก
พ่อใหญ่แม่ งาม เฮ็ดยาก
พลิกมาเบิ่งข้างหลังนี่ก็สิเป็นการจกครับเป็นการจกเอา
ก็สิแพงไปอีกหน่อยหนึ่งต้องมี
แม่นครับก็สิแพงขึ้นไปอีกอันนี้หัวจกดาว บัดนี้ก็สิมาเป็นสินคันบัดนี้ครับ สินคันพื้นนี้
งามนี่เนาะ
ลายขอติปะ
ได้ขอ
ลายขอก็มีหน่วยนี่สลับกัน
แม่น
ลายขอ
ขอนาคหัวแตก
นี่ขอหน้าต่อหัวแต่ขอตัว S นี่อันนี้ขอตัว
ขอตัวเอส
S ขอเลขหาอันบ่เพิ่นเอิ้นผู้เฒ่า
ขอเลขห้า
ขอเลขหาอันนี้นาคหัวแตกนี่
นาคหัวแตก
นี่นาคน้อย นาคน้อยหัวแตกคือเป็นงิมสองงิมนี่หัวแตกนาคหัวแตกต่อตีนตำแหน่พื้นนี้นะครับ
คนโบราณเพิ่น คนโบราณเพิ่นบ่มักเฮ็ดยากดอกเพิ่นมัก
ครับ
ง่ายๆ
พื้นนี้ก็คือสินหยังปะผ้าพื้นนี้ข้องเอี้ยเต
อันนี้เอี้ยเหี่ยวควาย
เขาเอิ้นเอี้ยเหี่ยวควายว่าซั่นผู้เฒ่าว่า
<laughs> ผู้เฒ่าพาเอิ้น
ต่อตีน สินขันลายเอี้ยเหี่ยวควายนี่คือมันยักจังซี่
จ้ะ
ยามควายมันเหี่ยวแล้วมันย่าง
ควายควายมันเหี่ยวเออ
ยามมันย่างไปเอียงซ้ายเอียงขวานี่ห้อยเหี่ยวมันสิติดถนนเป็นจังซี่
จ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็สร้างมักสร้างเว้าเนาะสร้างเปรียบเทียบ
ห้อยเหี่ยวห้อยเหี่ยวงัวเหี่ยวควายนี่มันติดถนนมันสิยัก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 จังซี่
ช่าง เปรียบเทียบซะเหลือเกินเนาะ
ก็เลยเอามาเอิ้นเป็นลายสินลายเอี้ยเหี่ยวควาย อันนี้ก็ลายหอปราสาท นี่ มีหอปราสาทมีโคโลมีบักจับแล้วก็เอี้ยเหี่ยวควายอีกนี่
สลับขันกันไป
แม่นสลับขันกันไปนี่ต่อตีนตวย อันนี้สินคิดบัดนี้ครับอันนี้สินคิด
คิด อันนี้ก็เฮ็ดยากเนาะ
ผ้าพื้นนี้เป็นของ รองศาสตราจารย์ดร.วิศปัตชัยช่วยมหาลัยขอนแก่นเพิ่นเอาให้ไว้ครับ
โอ้ยเพิ่นให้เป็นอนุรักษ์อนุสรณ์เนาะ
สินคิด ก็สิคนละทักษะกันครับ
ให้ลูกน้อง
อันนี้ก็สมบัติส่วนโตคือกันครับอันนี้ สินคิดคือกันนี่ครับพื้นนี้
แสวงหา ไปแสวงหาไปพ้อ
ต่อตีน ขิด สิ้นขิดเขี้ยกวยแล้วก็ต่อหัวขิดอีกเทื่อนึง นะครับ
สรรหา
อันนี้ก็เป็นผ้ามัดหมี่นะครับ
ช่างสรรหา
ซุมนี้ก็สิเป็นผ้ามัดหมี่ลายหยังป่านี่
อันนี้กุญแจบ่ไข
กุญแจบ่ไข
จ้ะ
ลาย
อันนี
อันนี้ลายหยัง
้น้ำพองสะอื้น
น้ำพองสะอื้น นี่ อันนี้ลายนาคเกี้ยวเห็นบ่
อันนี้นาคเกี้ยว
เป็นพญานาคเกี่ยวกันอยู่จังซี่นาคเกี่ยวกันนี่
นี่ลายนาคเกี้ยวงาม
ลายนาคเกี้ยว
ผู้เฒ่าเพิ่นแสวงหา
นี่อันนี้ก็ลายหอปราสาทนี่อันนี้เป็นปราสาทปราสาทเพิงนี่ห้อยหอปราสาทปราสาท
นี่หอปราสาทน้อย สลับด้วยเอี้ยเหี่ยวควาย
นี่เอี่ยเหี่ยวควายอันนี้ลายหยังนี่ปะ อันนี้ลายหยัง
อันนี้กีบบักบก
กีบักบกว่าซั่นเพิ่นว่านี่
ขนมปังก็เอิ้นเนี่ยขนมปัง
ขนมปังก็เอิ้นกีบักบก
มี ขนมปังเพิ่นก็เอิ้น
นี่พื้นนี้บัดนี้
อันนี้ขอซ่อน
พื้นนี้ขอซ้อนสีม่วงงามแห้งนี่
อันนี้ขอซ่อนงามแห้งคนนี้
นี่อันนี้ตีนซิน อันนี้ตีนซิน
อันนี้ถ้าเอามาทาบ
แม่นเอาไว้ถ้าตีนซิน
ยามเฮา
ตีนตวยอันนี้เขาเอิ้นตีนซินไล่ตีนตวย
คิดว่าตรงไหนมันสั่นเฮาก็เอาตรงนี้แหละ
แม่นครับ
ทาบเข้าไป
คันโตสินมันสั่น
งามคักอยู่
ครับอันนี้ตีนซินเอาไปถ้าต่อคันพื้นใดมันสั่นมันเขินเฮาก็เอาตัวนี้ต่อเพิ่มความยาว อย่างเช่นตัวนี้นี่เฮาก็ต่อแล้วนี่ครับ
นั่นแหล้ว
ก็คือลายเดียวกัน
ก็จะได้
นี่คือลายเดียวกันนี่ครับ
ก็สิได้ความยาวขึ้นเพิ่มความยาวขึ้น
ก็คือ ได้ความยาวขึ้นนี่ อันนี้คือข้างในมันสั่นเท่ากับต่อให้มันยาวขึ้นสำหรับคนผู้สูงคนขายาวก็สิใส่พอดีครับ อันนี้ตีนเนี่ยต่อแบบน้อยๆน่ารักน่ารักนี่อันนี้บ่
ถ้าเพาะ
อันนี้น้อยๆครับ
อันนี้เฮ็ดเพื่อความงาม
อันนี้คือความงามความสวยงามประดับตกแต่ง
เพราะว่าผืนผ้ามันยาวอยู่แล้ว
นี่อันนี้สำหรับคนขายาวคักๆนี่คือนี่ <laughs> อันนี้ต่อทั้งตีน
ขายาวคัก
นี่ครับ ต่อทั้งหัวพร้อมเพีย
เราต้องหัวพอ
อันนี้หัวสิน นี่หัวสินอันนี้ตัวสิน อันนี้ตีนสินอันนี้ครบองค์ประกอบทั้งหัวทั้งตัวและตีน มื้อนี้ก็พามาเบิง
นี่หน้าตาผู้สะสมหน้าตาผู้สะสม
มื้อนี้ก็พามาเบิงผ้าสวยๆงามๆพอได้คลายเครียดผ่อนคลายในวันว่างๆวันหยุดหามื้อนะครับ
เบิ่ง แต่เกษตรเบิ่งแต่พืชผักหลาย
เอาผ้ามาเบิง แม่นเปลี่ยนบรรยากาศจากผักสวนครัวมาเป็นของอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านของผู้ปัญญาผู้เฒ่าโบราณเฮาพ่อแม่เฮา
เบิ่งแต่ผักแต่หญ้าหลาย
พาเฮ็ดพาสร้างไว้เฮาก็อนุรักษ์สืบทอดสืบสาน ต่อไปครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแอ๊ตเสรีแหน่เด้อพี่น้องทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสิหาแนวมาให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้พบกันเพียงเท่านี้ก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ